ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคิวของคำทำนายดวงความรักคนโสดสนิทนะคะ ของราศีธาตุดินนะคะ ก็จะมีราศีแรกนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ เมย์จะแบ่งการอ่านนะคะ แยกเป็นแต่ละราศีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีช่วงเวลา time stamp ให้ตรงคอมเมนต์ด้วย สามารถที่จะกดเข้าไปดูราศีของคุณได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักนะคะ ของคนโสดนะคะ ราศีมังกรนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณมังกรเมย์มองว่าคุณเนี่ยกำลังรอคอยใครบางคนนะไพ่สามคทาขึ้นชัดเจน เป็นไปได้นะคะว่าบางคนอาจจะรอคนรักเก่า หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมีแฟนมาเลย แต่ว่ายังรอคอยใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณน่ะนะคะ ที่คุณอยากจะเจอจะพบจะเจอเขาเมย์มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณคุณอยากที่จะ มีใครสักคนนะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณอยากอยู่เฉยๆหรือว่าอยากอยู่กับตัวเองอะนะคะ มันมันเป็นไปได้สูงเลยว่ามันจะเป็นเรื่องราวของการรอคอยแฟนเก่าเนาะหรือว่าเรื่องราวของแฟนเก่าที่เข้ามาทำให้เราเนี่ยได้คิดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความหวังในความสัมพันธ์ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีไพ่สี่คทาเข้ามาด้วยนะคะเมย์มองว่าเนี่ย ในด้านเนี้ยนะคะ ให้น้ำหนักมาในทิศทางที่ว่าอยากที่จะกลับไปเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ เหมือนเดิมเนาะกรณีคนรอรักเก่าแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เคยมีแฟนเมย์มองว่าคุณอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งอะนะคะ อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัวใครสักคนหนึ่งนะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจที่คุณรอคอยมาเสมออะไรแบบนี้ แล้วมันก็มาปรากฏชัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ มีไพ่ Nine of Swords ด้วยก็คือการพร้อมการขับเคลื่อนพร้อมลุยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงเนาะต่อให้มีอุปสรรคหรือว่าการที่จะได้พบเจอกับคนคนนั้นมันจะยากเย็นแค่ไหนเมย์มองว่าคุณเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ไม่กลัวไม่กลัวที่จะเสียใจหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ในกรณีของคนที่ไม่ได้รอรักเก่าอ่ะเมย์มองว่าคุณพร้อมจะสู้เพื่อความรักอยากที่จะลงสนามอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานด้านบวกของคุณเนาะทีนี้ มันมีไพ่เจ็ดถ้วยที่กลับหัวแล้วก็สองคทานะคะ กลับหัวทั้งคู่เลย ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่า ถ้าคนโสดบางท่านเนี่ยบางทีอาจจะเคยได้พูดคุยกับใครหลายๆคน แต่ว่ายังไม่โดนใจก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะเอ่อเลือกแล้วนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจใครพร้อมกันหลายๆคนแล้ว อาจจะเป็นไปได้ที่คุณมองเห็นว่าการคุยไปเรื่อยๆนั้นนะมันไม่มีอนาคตนะคะ แล้วคุณก็เลิกที่จะทำพฤติกรรมเหล่านั้นแล้ว คุณเหมือนกับคุณอาจจะไม่ได้เลือกใครเลยในเจ็ดคนตรงนี้นะเจ็ดถ้วยเปรียบเทียบเฉยๆนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เลือกใครเลยที่คุณเคยคุยแต่ว่า คุณเหมือนกับตั้งเป้าหมายใหม่ให้ตัวเองว่าอยากที่จะคุยทีละคนแล้วก็พบเจอคนที่จะทำให้คุณเป็นสีกทาไปได้เลยอะนะคะ ตรงนี้นะเป็นความในใจของคุณเป็นพลังงานของคุณนะคะว่าการที่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีอนาคตไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับคุณ แล้วคุณก็อยากที่จะเจอคนนั้นแล้ว อยากที่จะสร้างครอบครัวใครสักคนแล้วนะเรามาโฟกัสกันที่ไพ่สามใบนี้นะคะ ไพ่ Nine of Swords ไพ่สี่คทาแล้วก็สามคทาเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าคุณรอคอยที่จะสร้างครอบครัวใครสักคนหนึ่งนะด้วยแบบว่า passion นะคะที่แรงกล้านะคะ ทีนี้ The Magician ที่กลับหัวเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า ดวงของคุณเนี่ยมันยังไม่เปิดรับนะคะ หรือว่าปาฏิหาริย์แห่งรักเนี่ยมันยังไม่มีนะ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรอคอยปาฏิหาริย์ที่จะได้เกิดขึ้น ที่จะได้เจอคนที่ใช่ แต่ว่าถึงแม้ว่า นางฟ้าหรือจักรวาลยังไม่ได้ส่งคนคนนั้นมา คุณก็พร้อมที่จะสู้ค่ะ แล้วก็รอคอยคนนั้นต่อไปนะคะ เมย์มองว่าคุณค่อนข้างมีสตินะคะ ในการใช้ชีวิตนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหงา หรือว่าอยากที่จะมีใครจริง ๆ แล้ว แต่คุณก็เข้าใจว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณเนาะ The Magician ที่กลับหัว คุณรู้ด้วยว่าการที่เราไม่จริงจังกับใครหรือว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องราวของคนหลายคนให้คุณเลือก อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากเลยคนหนึ่งนะราศีมังกรธาตุดินเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำงานนะคะ หรือว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตให้รับผิดชอบ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เติมเต็มความสุขของคุณ มันไม่ได้เห็นอนาคตของคุณนะคะ คนเราเนี่ยหลาย ๆ ท่านบางคนอาจจะบอกว่าไม่แต่งงานก็อยู่ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อถึงเวลานั้นจริง ๆอ่ะเราจะเกิดความ เหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างมันหายไป แล้วตอนนี้เมย์มองว่าคุณ realize แล้ว คุณตระหนักถึงตรงนั้นแล้วว่าถ้ายังปล่อยให้ตัวเองเนี่ยล่องลอยต่อไปไม่มีใครสักคนอยู่ข้างกายไม่ได้แบบว่าแต่งงานหรือว่าลงหลักปักฐานกับใครเนี่ย คุณน่าที่จะแบบใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ไม่เติมเต็มอะนะคะ คุณก็เลยเปลี่ยนใจตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าคุณรออย่างมีสตินะคะ ไม่ไม่ได้รอแบบว่าเร่งหรือว่าแสวงหานะ เพียงแต่ว่ารอช่วงเวลาหรือว่ารอที่จะเจอคนดีๆเท่านั้นเอง แล้วเมื่อคุณเจอแล้วเนี่ย คุณก็พร้อมนะคะ ที่จะสู้เพื่อเขานะคะ หรือว่าความรักตรงนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอ เช็คนะคะ พลังงาน Angel Answer นะคะ พลังงานจักรวาลนะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่านางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ กับชาวราศีมังกรนะคะ Get more information นะคะ Ask your angels ถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งในใจของคุณอยู่แล้วตอนนี้เนี่ย นางฟ้าอยากจะแนะนำให้คุณศึกษาเขานะคะ ให้ดีๆก่อนนะ ก่อนตัดสินใจไม่ว่าจะเริ่มต้นความรักกับใคร จะมีแล้วหรือยังไม่มีก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามานะคะ อยากให้คุณค่อยๆค่อยๆรักนะ ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันจะมี passion สูงนะคะ เป็น Nine of Swords แต่ว่านางฟ้าอยากจะให้คุณรักแบบมีสติ แล้วก็รอคอยคนที่ใช่จริงๆ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบนะคะ เวลาเจอใครเนาะ แล้วก็ ask your angels นะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ ได้เกือบจะทุกราศีเลยนะ ก็คือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ที่คุณจะ ขอพรนะคะจากนางฟ้านะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ว่าคุณอยากได้ความรักแบบไหน อยากได้คนรักแบบไหน แล้วคุณจะสมหวังค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนนี้นะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ก็ดวงคนโสดสนิทนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะไพ่ดีมากเลยนะคะเมย์จำได้ว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณพฤษภเนื้อหอมมีคนก็มาให้ความสนใจนะ แต่คุณเนี่ยยังไม่ได้เลือกเขาเพราะว่ายังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามามิถุนายนเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ แต่เขาอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หรือว่าทำพฤติกรรมอะไรที่ดีขึ้น คุณก็เลยเอ่อให้โอกาสนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีก็คือว่าเป็นคนใหม่เลยที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาในเดือนมิถุนายน หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่จีบคุณมานานแล้ว สุดท้ายคุณก็ใจอ่อนอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีไพ่สี่ถ้วยที่กลับหัวด้วยไม่มองว่า เอ่อก็อย่างอย่างที่บอกนะคะสองกรณีคือว่าถ้าเกิดว่าคนเก่าเนี่ยคุณไม่เอาจริงๆเนี่ยเมย์มองว่าคุณจะปฏิเสธเขาแบบจริงจังเลยนะสี่ถ้วยปกติตั้งตรงก็แปลว่าเฉยๆนะคะพอกลับหัวเมย์มองว่าคุณน่าจะแบบว่าเทไปเลยอะนะบอกไปเลยว่าไม่ไม่ไม่ต้องการไม่สนใจแล้วคุณก็เปิดโอกาสให้คนอื่นที่เข้ามาซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ มีเมย์มีความรู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณเลยนะ เพราะว่ามีไพ่สองถ้วยนะคะ มีไพ่ Eight of Cups แล้วก็มี The Fool เข้ามาเนี่ย มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะที่มันจะอยู่ตลอดไปได้นะคะ Eight of Cups นะคะ สังเกตได้จากถ้วยใบนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ ถือโดยนางฟ้าหรือว่าเทวดา แล้วก็น้ำนะคะล้นแบบว่าไม่มีวันสิ้นสุด เปรียบเสมือนความรักที่มีอยู่แบบมั่นคงตลอดไปนะคะ เป็นความรักแบบเย็นๆนะ ไม่ใช่ความรักที่เข้ามาแล้วทำให้ปวดใจอะไรแบบนี้นะคะ สองถ้วยก็หมายถึงคู่รักอะค่ะนะ หรือว่าเนื้อคู่นะคะ คนสองคนใจตรงกัน แล้วก็ยอมแลกหัวใจนะคะ ให้กันและกันประมาณนี้เลยนะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ จะได้พบกับคนที่มี potential มากๆ ที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ตลอดชีวิตอะนะ The Fool หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การเสี่ยงนั่นแหละ แต่ว่าเสี่ยงแบบสดใสนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ความรักครั้งนี้เสี่ยงได้ ลองดูนะคะ ลองเปิดใจนะคะ ถ้าใครที่ดีกว่าคนเก่าแล้วรู้สึกว่าเขาดีขึ้นก็ให้โอกาสคนนั้นได้เช่นกันนะคะ สี่ถ้วยที่กลับหัวก็อาจจะหมายถึงว่าคุณเลิกที่จะไม่สนใจเขาแล้ว ก็คือการให้โอกาสเขานั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ดีเมย์จะไม่อ่านยาว ถ้าใครยังไม่ได้รับพลังงานบวกเนี่ยเมย์อยากให้คุณรับไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ ถ้าเกิดว่าดูไปแล้วเนี่ย คนคนนั้นยังไม่เข้ามาอยากให้รับไว้ก่อน บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยช้ากว่าคนอื่นก็ได้ หนึ่งถึงสาม เดือนอะไรแบบนี้นะคะ มองโลกในแง่ดีรับพลังงานบวกไว้นะคะ จริงๆราศีพฤษภเนี่ยเป็นเป็นคนธาตุดินน่ะนะเมย์มองว่าคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์ก็ยังมองอยู่นะว่าโอกาสก็สูงเหมือนกันที่อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักแล้วแหละ แล้วเขาพยายามจีบคุณแล้วคุณดูเขาอยู่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่คนใหม่ที่เข้ามาแบบว่า เพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งตัดคนเก่าทิ้งนะคะ ลองดูพฤติกรรมเขาก่อนนะ Look for sign นะคะ ก็นางฟ้านะคะอยากให้คุณลองสังเกตนะคะ สัญญาณนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเนี่ย ได้เข้าใจว่าคนไหนเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะ มันจะมีสิ่งที่นางฟ้าหรือว่าจักรวาลเนี่ยเขาสื่อสารกับเรานะคะ ผ่านนะคะ สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นประจำวันนี้แหละ ไม่ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครมองนาฬิกาแล้วเจอเลขที่มันเป็นเลข เบิ้ลนะคะ ซ้ำๆเช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสี่สี่สี่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรอ่ะน่ะ ความเชื่อนะคะ เขาเขามองว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่นางฟ้าเนี่ย confirm เราว่าสิ่งที่เรากำลังไปกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยมันถูกทางแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วให้ทำต่อไปอะไรแบบนี้นะ เป็นเลขโชคดีนะคะ เลขเบิ้ลนะคะ อาจจะเป็นเบิ้ลสองตัวเบิ้ลสามตัวสี่ตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ หรือว่าบางคนเนี่ย กำลังจะออกจากบ้านไปเดทนะคะ กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็คุณอาจจะมองเห็น สายรุ้งนะคะขึ้นอยู่นะคะ ตรงหน้าต่างคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็หมายถึงแบบความสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันไม่ตายตัวหรอกนะคะทรายต่างๆ สัญญาณต่างๆเนี่ย แต่เมย์มองว่าคุณเนี่ยจะรู้นะคะ รู้เองว่าเนี่ยแหละเขากำลังสื่อสารกับคุณแล้วว่าเนี่ยแหละคนนี้ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ลองสังเกตดูนะ คุณอาจจะแบบว่าได้การนำทางจากนางฟ้าหรือว่าจักรวาลก็เป็นไปได้นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกันนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ก็ ตรงนี้นะคะเป็นดวงคนโสดสนิทนะคะของชาวกันนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับคนรักเก่าตลอดเลยนะคะ แทบจะทุกคลิปเลยที่เมย์ดูให้คนโสดเนี่ยนะคะ จะมีความเกี่ยวเนื่องกับคนรักเก่า ถ้าใครยังไม่เคยมีคนรักมาก่อนนะคะ เป็นโสดเนี่ยเมย์มองว่าตรงนี้มันอาจจะหมายถึงคนรักในอดีตชาติเป็นไปได้ที่กลับเข้ามาเนาะ อืม คุณอาจจะต้องรอเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะเขาอาจจะอธิษฐานหรือว่าตัวคุณอาจจะอธิษฐานเอาไว้ก่อนที่จะเอ่อ เสียนะคะจากในชาติก่อนอย่างเงี้ยว่าอยากจะเจอกันก่อนที่จะจากกันไปอะไรแบบนี้นะเมย์มองว่ามีโอกาสสูงนะคะ ว่ามันจะพัวพันกับคนรักเก่าเนาะไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติ หรือว่าเป็นคนรักเก่าในชาติปัจจุบันนี้ที่เคยเลิกลากันไปอะนะที่มีผลต่อความรักของคุณเนาะอืมมีโอกาสสูงนะคะที่ที่เขาเนี่ยคนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาแล้วในเดือนสองเดือนก่อนนะคะ แต่การกลับมาของเขาเนี่ยมันยังมีอะไรที่ ไม่เปิดเผยอยู่มันยังมีความลับอยู่นะคะ The Moon นะคะมันตั้งตรงนะไม่มองว่าตัวเขาเนี่ยกลับเข้ามาอาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ ดีใจได้พูดได้คุยได้พบได้เจอกัน บางคนอาจจะถึงขั้นแบบอยากที่จะกลับมาคบกันเลย แต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอะนะแต่ว่า The Moon เนี่ยที่เข้ามามันก็แปลว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะ กับคนรักเก่าเนี่ย เอ่อเนื่องจากเขาเป็นหกถ้วยที่กลับหัวด้วยมันก็คือว่าคนเก่ากลับมาแต่ว่าไม่ได้นำเอาเรื่องดีๆมาให้อะค่ะมันยังคงมีอะไรที่ว่าเป็นการปิดบังอยู่อันเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายร้ายแรงอะไรก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ถูกไม่ควรก็เป็นไปได้ดังนั้นตอนนี้เมย์มองว่าตัวคุณค่อนข้างสองจิตสองใจนะมีสองเหรียญนะคะจริงๆคุณอยู่เป็นโสดเนี่ยคุณก็มีความสุขอยู่แล้วชาวกันนะมั่นคงในตัวเองอยู่แล้วแต่การที่เขากลับเข้ามาหรือว่าการที่คุณไปคิดถึงใครบางคนที่อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติเนี่ยนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะมีความรักดีไหมหรือว่าคุณจะไปต่อกับเขาดีไหมนะคะมีไพ่แปดดาบแล้วก็ไพ่หกดาบด้วยไพ่ดาบทั้งนั้นเลยนะอืมเมย์มองว่าคุณค่อนข้างกุ้มใจนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเมย์มองว่าคุณน่าจะเลือกที่จะให้โอกาสนะคะความรักนะคะคนคนนี้เนาะเพราะหกดาบเนี่ยเมย์เมย์ให้น้ำหนักมันไปทางการที่แบบว่ายอมแบกภาระแล้วก็ไปข้างหน้านะคะเพื่อจะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะตรงนี้นะคะแปดดาบที่กลับหัวแปลว่าแก้ไขปัญหาได้นะคะมีความเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะเดอะมูนตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะไปต่อกับคนรักเก่าตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าจริงๆหรือว่าเป็นคนรักในอดีตชาตินะคะที่อาจจะต้องวนมาเจอกันเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยว่าอาจจะมีใครเข้ามานะสำหรับใครที่โสดสนิทจริงๆไม่เคยมีแฟนเนี่ยอาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะมาให้คุณเจอนะคะแล้วคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกชีวิตโสดหรือว่าเลือกที่จะมีความสัมพันธ์นะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ดูแบบรอบคอบแล้วกันนะคะ เมย์มองว่าเขาเนี่ยยังมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่อ่ะมันยังไม่เคลียร์ดังนั้นการคบกันไม่ได้แปลว่าคบไม่ได้นะคบได้แต่ว่าคุณต้องมีสตินะคะในการคบหาแล้วก็อาจจะต้องมีปัญหาอะไรที่คุณสองคนจะต้องร่วมกันนะคะแบกภาระตรงนั้นไปนะคะก็เป็นความรักที่อาจจะมีอุปสรรคแต่ว่าก็ยังไปด้วยกันนะคะไปได้เนาะเก้าเหรียญก็อาจจะหมายถึงว่ามีเขาแล้วทำให้คุณเติมเต็มชีวิตก็เป็นไปได้มีความสุขนะคะ ยังไงเมย์มองว่าคุณกันก็เลือกความรักอะนะคุณไม่ได้เลือกความสบายใจของตัวเองหรอกเมย์มองว่าคุณเลือกคนรักนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนไหนที่คนรักเก่ากลับมานะคะคุณน่าจะให้โอกาสเขา Listen to your intuition นะคะ จักรวาลบอกว่าให้คุณฟังนะคะอืม สัญชาตญาณของตัวเองเนาะ ภายในใจของคุณนะคุณคิดอะไรอะนะคะให้คุณทำตามตรงนั้นนะคะอย่างที่เมย์บอกว่าเมย์มองว่าคุณเนี่ยนะคะหลายๆท่านเนี่ยจะเลือกที่จะให้โอกาสคนรักเก่าหรือว่าให้โอกาสคนรักคนนี้ที่เข้ามานะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยมีแฟนมาก่อนเนี่ยเมย์มองว่าคุณจะเลือกความรักนะชัดเจนเลยตรงกันกับไพ่ tarot เลยนะคะสำหรับไพ่ oracle ตรงนี้นะคะก็ยังไงดีใจด้วยนะคะคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่ามันอาจจะมีอุปสรรคมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ยังพร้อมที่จะต่อสู้ไปเนี่ยเมย์มองว่าความรักของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะยังไงสู้ๆนะคะคุณกันนะค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินทั้งสามราศีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมังกรพฤษภหรือว่ากันนะคะถ้าเมย์เรียกราศีไหนผิดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้เบลอๆนิดนึงค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เมย์ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ